สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย It's your boy Tsunami Gaming นะ ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราก็ผมอยู่กันใน map ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นของคนไทย คุณรอดชีวิตจาก tusnami บนบ้านสิบชั้นได้มือเลย map แบบนี้ผมเป็น map แบบแนว Survival นะครับ สร้างขึ้นมาโดย มิสเตอร์ Lemon Go ที่ผมเชื่อว่า map map นี้เป็นคนไทยสร้างนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมีตัวหนังสือไทยเว้ย และอย่างที่สอง <laughs> เดี๋ยว กูจำได้ว่าตอนแรกเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะเนี่ย อย่างที่สองนะครับ เพื่อนส่วนใหญ่ของเขามักจะเป็นคนไทยเว้ย อย่างคนนี้ อีสองแปดสามเก้า ผมก็เลยเชื่อว่า map นี้น่าจะเป็นแบบของคนไทยนะครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะงงนะครับว่าผมนั้นมาเล่น map นี้ทำไมเว้ย คุณผู้ชมหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงต้องมาเล่น map นี้ด้วย คือ map แบบเนี้ยมันมีคำสั่งแอดมินเว้ย และผมนั้นก็กดซื้อไปแล้วนะครับคำสั่งแอดมินของเขานะครับ หนึ่งพัน Robux ก็ผมและเขาไม่หลอกเรานะครับ legit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูได้รับยอดไลค์ไปแล้วสองด้วย และผมนะครับก็ได้ทำการลองในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแล้ว ปรากฏว่าเขาไม่โกหกเว้ยเขาให้แอดมินเราจริงๆนะ สรุปเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าผมมาอัด map นี้ทำไม <laughs> ผมมองว่ามันแปลกดีนะครับกับการที่เรานั้นมีแอดมินใน map Survival ไว้เพราะปกติเนี่ยแอดมินส่วนใหญ่จะอยู่แต่ใน map Roleplay แต่อันนี้ Survival เลยนะเว้ย เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะคุณผู้ชม อารมณ์ของเกมนี้นะครับจะคล้ายๆกับ Natural Disaster เว้ยแต่เพียงแค่เป็นน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับที่เป็นภัยพิบัติแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆให้เราเล่นนะครับ อย่างตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เขาจะให้เรา parkour อะไรที่ไหนสักที่หนึ่งเนาะแล้วนี่เขาบอกว่าอะไรวะ ให้เรานะครับ parkour and survive tsunami ในอีกห้าสิบวิ แล้วตรงไหนวะที่กูจะต้อง parkour ตรงนี้น่าจะเป็นที่ parkour นะคุณผู้ชมครับ แต่ว่ากูขึ้นไปไม่ได้ โอ้โห มึงจะผลักกูลงเหรอ เดี๋ยวกูจะจำชื่อมึงเอาไว้ก่อนเลยนะ นายได้เห็นดีกัน ดูกำลังมาแล้วเนี่ย เฮ้ย มึงสร้างอะไรของเองวะเนี่ย Stop Super Admin Obby กูจะจำชื่อมึงไว้ แกจะไม่ได้ตายดี ไอ้ตูด และ map แบบนี้ผมที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเซ็งนิดนึงตรงที่ map นี้มันมีเสียงเพลงด้วยเว้ย คุณผู้ชมน่าจะจำเสียงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น intro เปิดคลิปของกู แต่คือมันไม่มีปุ่มปิดเสียงแล้วมันเปิดวนไปวนมาแบบนี้ประมาณห้าร้อยรอบครับผม ไม่มีทางเลือกนะครับ นอกจากปิดเสียงมันไว้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตหายตัวก่อนนะ แล้วก็ slash no clip อ่า ออกมาได้แล้ว เป็นไง command ของจริงใช้ได้นะครับ ใช้ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการส่งสายลับจากฟากฟ้าทำการฆ่าหันศพเขาเว้ย เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน อ่า รอบต่อไปแล้วรอบต่อไปละ <laughs> มึงเสร็จกูแน่ เอาล่ะไปหลบสิซูเปอร์แอดมินโอ้โห มันกระโดดสูงมาก What the heck is that? Oh my god นายคิดว่านายจะรอดจากรอบนี้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีวัน นี่แน่ ไหนอยู่ไหนวะอ้าฮ่า กูส่งสายลับจากฟากฟ้ามารับตัวมึงแล้วไอ้หนุ่ม เรียบร้อย ขึ้นรถตู้แล้วก็ไปเลย <laughs> แกไม่มีสิทธิ์มาแกล้งฉัน ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ผมไม่สามารถใช้ บี ทู ได้เหรอวะ ไม่จริงอะปกติถ้าผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ ส่วนตัวนะครับ ผมจะใช้ บี ทู ได้เว้ย แต่ว่าทำไมอันนี้กูใช้ไม่ได้วะ หรือว่ามันใช้ได้เฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Oh my god dude แผนแกล้งคนสุด perfect ของกู พอเรากด command เสร็จปุ๊บ ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวกูได้ แต่ในเซิร์ฟเวอร์หลักกูไม่ได้ แล้วกูก็ตายจาก tusnami กูเกลียดมึง คุณผู้ชม คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่า บี ทู เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้ บี ทู นี้นะครับ คุณก็ผมจะสามารถเสกบล็อกแล้วก็สร้างบล็อกใหม่ได้เว้ย ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับ เพราะว่าในหัวของผมอะผมคิดแผนแกล้งคนเอาไว้เยอะมาก แต่คราวนี้ บี ทู กูใช้ไม่ได้กูเป็นง่อยเลยอะเนี่ย อย่าง tusnami อันนี้มาคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูความสามารถของมัน ผมนะครับจะสามารถย้าย tusnami ครับผมไปพัดตรงนู้นก็ได้ เป็นไง อันนี้ถือว่าโกงไหม หรือว่าเราจะสามารถย้ายมันกลับมาที่เดิมก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แต่มันน่าเสียดายอ่ะ ผมไม่สามารถใช้ได้ในเซิร์ฟเวอร์จริงอ่ะ ว่าแย่จัง และผมนะครับจะสามารถฆ่าคนได้แบบรัวๆโดยการเสกขึ้นเสกลงแบบนี้ <laughs> แล้วเขาก็ผมจะหนีไปไหนไม่ได้ช็อกตายอยู่ตรงนั้น โอ้เซ็งเลย เอาเป็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้แค่แอดมินธรรมดาเนาะ ใช้ บี ทู ไม่ได้โคตรเซ็ง Rainbow Fart นี่เป็นอะไรนะครับ ตดแบบสีสายรุ้งเหรอ เดี๋ยวผมจะลองดูกับคุณผู้หญิงคนนี้นะคุณผู้ชมครับ อันนี้ตดสายรุ้งเหรอวะ มันไม่ตดสายรุ้งมันขี้สายรุ้งแล้วเขาก็ตาย อะไรวะเนี่ย กูกำลังจะใส่ admin command อืม นี่อะไรวะเนี่ย มันเป็น dragon อะไรอะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำการก๊อปเกียร์นะครับ แล้วก็ แจกจ่ายมังกรให้กับทุกคนเว้ย เกียร์ออนนี้ ฮ่า กูได้อะไรมาวะ มันเป็นมังกรอะไรอะคุณผู้ชม Noble Dragon ทุกคนได้เกียร์นี้มาแล้ว มันทำอะไรได้ ว้าว <laughs> มังกรนี้มันไล่ตอดคนอื่นเว้ย แต่มันไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่เลยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว tusnami มา เดี๋ยวขอบินขึ้นมาข้างบนก่อนครับ อุ้ย อุ้ยอะไรวะ กูโดน damage อะไร อุ้ย ตัวอะไร มังกร มังกรจิกกูแน่นอน อ่ะ ไม่มีทางเลือกอ่ะ มึงเอาลูกซองไป นี่ เอาลูกซองไป เอาลูกซองไป ผมอยากจะรู้นะครับว่าเขาจะยิงกันตายหรือเปล่า ถ้าผมมาดูใกล้ๆ แป๊บนึงครับ เจ้าหมอนี่ถือปืนมาแล้ว เดี๋ยวกูยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย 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 <laughs> ทำไมคนอื่นเขาไม่ใช้ปืนวะ มันมีแต่คุณผู้หญิงคนนี้แม่งไล่ยิงคนอื่นตาย ตายซะ ตาย ตาย เหลือรอดแค่คนเดียวอะ โห คุณผู้หญิงที่กูเชียร์ จบเลยอย่างเงี้ย ผมใส่ command นะให้เขา spin นะครับ ตอนนี้เขาหมุนอยู่ตลอดเวลาเว้ย แล้วเขาน่าจะเวียนหัวตายในที่สุด ว้าวว้าว spin แสนสนุก ว้าว ดูเหมือนว่าเราก็ผมจะเพิ่มความเร็วให้กับเขาได้เปล่าวะ เป็น เก้า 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 ได้ไหมทำให้เขา spin แบบขั้นสูงสุด Oh my god อ๋ออ๋อ spin สูงสุด โอ้ เบเบดมาแล้วหมีนั่นหมี นั่นหมีโอ้โห คนเข้าใกล้ปุ๊บเขาปัดตบหมดเลยอะ อย่างงี้สิ สุดยอด เอาเบเบดกู no ไม่ เบเบดตกน้ำตาย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับว่า เขานั้นยังสั่นเป็นข้าวเจ้าอยู่หรือเปล่า เขาไม่น่าจะสั่นแล้วนะ ลองสั่นดูนะ ที เอช เอ้าทำไมเขาไม่สั่นวะ โอ้สั่นแล้ว โอ้ my god newbie สั่น แล้วมันไม่โดนคนข้างในเลยเหรอวะ สั่นหน่อยดิ สั่นหน่อย โอ้ my god Jesus ทำไมคนด้านในเขาไม่กระเด็นออก สั่นหนักมากคุณผู้ชมครับ เขาเป็นร่างทรง จังหวะนี้ โอ้ว้าวว้าว อันนี้เป็นความคิดที่ดีไหมเนี่ย โอ้ไม่นะ เขาจะตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยหรือเปล่าวะ ไม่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  มันยังสั่นอยู่หรือเปล่า สั่นอยู่ครับคุณผู้ชมครับ เพื่อน เราเชื่อมั่นในตัวนาย ที เอช จัดการโอ้แม่งบินได้ด้วย <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย ทักษะการสั่นขั้นสูงสุด no เขาน่าจะหายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สั่นเป็นลมชักแบบ แล้วก็ช็อกตายบนท้องฟ้า ตอนนี้เขาน่าจะเกิดใหม่แล้วมั้งโอ้ตรงนี้เขามีปลากวนกันด้วยเหรอวะเนี่ย ว้าว พวกคุณนี่ปลากวนเก่งมากเลย เดี๋ยวลองใช้คำสั่งใจแอนดูนะครับ กับคนไทยหรือเปล่า ที เอช เนี่ย
Nope.
ไม่ เจ้าหมอนี่ต้องเป็น อาร์ สิบห้า ก่อน What the heck แล้วในเซิร์ฟเวอร์นี้มีใครใช้ อาร์ สิบห้า บ้างวะ กูถามจริง <laughs> โอเค โอเค ผมนะครับ ใช้คำสั่งให้คุณผู้หญิงคนนี้กลายเป็นแบบตัว อาร์ สิบห้า แล้วคือแบบเขาจะแลดูอ้วนขึ้นเว้ย แล้วผมก็ให้คุณผู้หญิงคนนี้เขากลายเป็นใจแอน ใจแอนโฟล่า ว้าว แค่นั้นไม่พอนะครับ เราต้องให้เขา spin ด้วย เก้า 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 ไปเลย ไหน spin หน่อยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิง spin spin ดิเฮ้ย คือเขา spin นะครับ แต่ว่า spin ช้ามาก spin แบบเร็วสุดๆ โอ้ my god นอกจากเขาจะไม่ spin นะครับ เขาแม่งยังรูปร่างน่าเกลียดสุดๆไปเลย กูควรทำไงดี ไม่ไหวแล้วครับ ให้รถตู้ลักเด็กมาลักพาตัวคุณผู้หญิงโดยด่วน สภาพแบบนี้กูรับไม่ได้ ลาก่อน วู้ฮู้นี่นะครับคุณผู้ชมและนี่ก็เป็นความรู้สึกของเพื่อนๆเขาเวลาเห็นเพื่อนในเซิร์ฟเวอร์ตายนะครับเขาจะบอกวู้ฮู้ คิว อาร์ ไม่กด คิว อาร์ ไม่ได้ ถ้ากด คิว อาร์ ต้องเป็นแบบนี้เว้ย เอากูดันใช้คำสั่งนี้ไม่ได้อีก โหไม่มันเลย แน่ๆๆๆยังไม่หยุดใช้คำสั่ง นายต้องถูกจับพาตัวไปเดี๋ยวนี้ ที่นี่มีแอดมินแค่คนเดียวเว้ย สายลับจากฟากฟ้ามารับตัวเขาไปเชือดด่วน ฮู้นี่อะไรวะเนี่ย Medusa Head ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยผมกลายเป็นหินในเวลา ห้า วินาที เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ จงกลายเป็นหินซะ ทุกคนจงกลายเป็นหิน เนี่ย อย่างคุณผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นหินเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แล้วหินก็แตกออกมา เอาจริงๆนะคุณผู้ชม คือผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ command อะไรที่มันรุนแรงไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าแค่นี้มันก็บั่นทอนคนเล่นเกินพอละ ส่วนคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบลงไปเพียงเท่านี้ดีกว่า เนาะ ถ้าเกิดผมใช้ command อะไรไม่ถูกใจ ผมขอโทษด้วย เพราะว่าผมยังมือใหม่กับ command มากๆนะครับ ผมยังต้องศึกษาอีกเยอะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะลองเล่นแบบนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกันใครนะครับที่ชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ชอบมากๆกด sub วันนี้อย่าลืมที่จะกลายเป็นเมดูซ่ากันนะ